สวัสดีคุณผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับ James Gorn007 นะครับ กับช่อง YouTube Channel James Gorn007 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้มาอีกแล้วสุลต่านคุณผู้ชมตั้งแต่ที่ผมรีวิว ทรงสุลต่านสีดำเบรก แมมโบ้สีมะนาว ลูกค้าไปดูในคลิป เยอะมากครับในคลิป YouTube ผมนะฮะแล้วก็ลูกค้าก็ สั่งแต่งตกแต่งกันแบบนี้ อันนี้เป็นของพี่วีระนะครับ FC จากหาดใหญ่นะครับ คนสงขลาคนสงขลานะครับ นะฮะสั่งแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกวัน 2 วันก็จะเตรียมส่งมอบแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ราคาตัวรถอย่างเดียวคุณผู้ชมอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูจากด้านหน้าว่าตกแต่งอะไรกันบ้างคุณผู้ชมนะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับ กระจังหน้านะครับ ตรงฝากระโปรงเราจะมีอักษรอะคริลิกนะครับ อันนี้ผม เป็นสีดำนะครับทำสีใหม่ให้ลูกค้าหน่อยลูกค้าอยากได้ตัดให้มันเด่นชัดธรรมดาจะเป็นสีดำดำแบบดำด้านนะฮะมันจะเขาเรียกว่ามันจะกลืนไปกับตัวฝากระโปรงเห็นไม่ชัดเจน แต่คราวนี้จัดการทำสีใหม่ให้ลูกค้าตามใจลูกค้าเราจัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีที่บอกว่าสว่างขึ้นมาหน่อยนะฮะกับเจ้าคำว่า Wildtrak นะครับ กระจังหน้าได้ทำการปรับเปลี่ยนนะเป็นกระจังหน้าของ Raptor V6 นั่นเองนะครับ พร้อมกับไฟ mini light ตัวนี้นะครับ3ดวงสามารถเลือกสีนะครับผู้ชมว่าจะเอาสีอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะตัวนี้เป็นสีขาวนะครับผู้ชมลูกค้าได้เลือกเป็นสีขาวนะครับ แต่เรามีสีส้มให้เรามีให้เลือกกัน2สีนะครับ สีขาวก็เพื่อตัดกับตัวสีดำเพิ่มความสว่างที่จะเข้ากับ Daylight ทรง C-clamp ที่เป็นLED สีขาวด้วยนะครับ จะได้matching กันนะฮะ กระจังหน้าได้ทำการทำสีเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ คุมโทนนะครับ ตัวนี้มาแบบดำดุดันไม่เกรงใจใครเช่นเดิมนะครับ กล้อง 360 องศา มีมาให้ครับ พร้อมกับตัวฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องตัวนี้นะครับ ทำงานควบคู่กับที่ฉีดน้ำปัดน้ำฝนนะครับเปิดที่ฉีดน้ำปัดน้ำฝนตัวนี้ก็จะทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Matrix LED นะครับ พร้อมกับ Daytime Running ทรง C-Clamp หรือ Daylight นั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถ calibrate หาองศาของมุมถนนได้เองนะครับ เลี้ยวตามมุมล้อได้นะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินั่นเองนะครับทำได้แบบนี้กันเลยกับไฟที่แบบว่า Bi-Matrix ที่มันอยู่ในรถยุโรปนะฮะ มันก็สามารถ pan ซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยนะครับคุณผู้ชม จับองศาของมุมถนนได้เองนะฮะ ดวงบนเป็นไฟสูงครับ ดวงนี้เป็นไฟต่ำนะครับ แล้วจะมีไฟลูกแก้วอีกหนึ่งดวง เวลาเราเลี้ยวนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ลูกแก้วดวงเล็กๆนะครับ มันจะ pan ออกด้านข้างเลยครับ ในมุมเกือบ 180 องศา เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยด้านข้างเวลาเราเลี้ยวนั่นเองนะครับส่องสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วหรือในกรณีที่ไฟสูงทำงานคุณผู้ชม กรณีเราขับรถต่างจังหวัดนะครับ ถนนมืดๆเนี่ยไฟสูงมันจะติดให้เองอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ในกรณีที่ มีเพื่อนร่วมทางสวนทางมานะครับ ไฟสูงตัวนี้มันจะ diff ต่ำอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเรายกแขนอย่างนี้ฮะไฟสูงทำงานปุ๊บรถสวนทางมามันจะ diff ลงมาให้นะครับ พอรถลุกเพื่อนร่วมทางเราผ่านไป ไฟตัวนี้ก็จะติด ขึ้นเป็นไฟสูงให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันสามารถเขาเรียกว่า เวลาเราขับตามรถคันข้างหน้านะครับรถคันข้างหน้าเนี่ยไฟสูงมันจะแยงเข้าไปในตัวรถแต่ไฟ Matrix LED เนี่ยมันจะไม่แยงเข้าไปในตัวรถ มันจะแพนกว้างออกไปแบบนี้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็กดลงต่ำให้นะครับเพื่อไม่ให้ส่องกระจกบานหลังเข้าไปเขาเรียกว่าแยงตาเพื่อนร่วมทางเรานั่นเองนี่คือความชาญฉลาดของ Bi-Matrix LED ส่วน Daylight ทรง C Clamp ตัวนี้ จะมี LED ให้ทั้งหมด 6 ดวงนะครับกรณีเพื่อนร่วมทางสวนทางมา 700 เมตร มีไฟมาตกกระทบตรงกระจกบานหน้า ตัวนี้จะหรี่แสงให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับผู้ชม จะอาจจะทำงานเหลือ 4 ดวงหรือ 5 ดวง แต่พอรถผ่านไปมันก็จะติดสว่างให้เหมือนเดิม กลางวันสว่างแล้วกลางคืนสว่างกว่าอีกคุณผู้ชมนะฮะนี่ก็คือด้านหน้าแต่ที่สำคัญสุดเลยนะครับจะมีอีกลงมาอีกหน่อยก็คือ เจ้า เรดาร์ตัวนี้ Adaptive Cruise Control นะครับที่รักษาระยะห่างเองขับเองเบรกเองอัตโนมัติ ความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้า ในกรณีที่ ลูกค้าขับรถต่างจังหวัด แล้วก็มีรถคันข้างหน้านำอยู่ประมาณสัก 20 เมตร หรือ 10 เมตร เรากด Adaptive Cruise Control เนี่ยครับตัวนี้มันสามารถขับตามรถคันข้างหน้าได้เลยนะคุณผู้ชม เราแค่ประคองพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับคันหน้าเร่งเราเร่งคันหน้าชะลอเราชะลอคันหน้าเบรกเราเบรกจนถึงระยะหยุดนิ่งเลยนะครับพอหยุดนิ่งปุ๊บไม่เกิน 3 วินาทีนะครับ ถ้าคันหน้าออกตัว เราก็ออกตัวด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่านานกว่า 3 วินาที มันก็จะตัดระบบออกไปเองนะครับ เราก็จะสามารถกดเองใหม่ได้นั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์นะครับตัวนี้มีให้ด้วยกัน 6 จุดคุณผู้ชม แล้วก็สามารถ ถอยจอดเองอัตโนมัติถอยเข้าซองถอยเลียบข้างได้เองนะครับ นี่ก็คือ ความชาญฉลาดแล้วก็ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้า Everst wildtrak ตัวนี้นะฮะสเกิร์ตหน้าได้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้เป็นของ AKC คุณผู้ชมนะครับ เพิ่มเหลี่ยมเพิ่มสันเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับ ตัวนี้เราได้ประกบแปะติดเข้าไปเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อบอดี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยงามมากนะครับผมว่ามันดูเรียบหรู แล้วก็ดูดีมากๆเลยครับ ดูเหมือนไม่ออกว่าเราใส่สเกิร์ตนะครับคุณผู้ชมนะครับ เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์ e-shifter หรือเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนั่นเอง เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องนะครับ ฝากระโปรงเราเปิดทางด้าน คนนั่งนะครับคุณผู้ชม ไม่ได้เปิดทางด้านผู้ขับขี่นะฮะ ตัวนี้เพราะเป็นบอดี้ตัวนอก นะครับ หน้าตาเครื่องยนต์ ก็อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าตัวบอดี้เนี่ย มันจะสูงกว่าตัวเครื่องยนต์ที่เราวางนะครับ ต่ำลงมาเพื่อเวลาเรา service หรือ maintenance เนี่ยมันง่ายมากๆครับผมนะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีฝาครอบเครื่องยนต์ชนิดพิเศษที่ Ford ได้ออกแบบมาตัวนี้นะครับ เป็นโฟมชนิดพิเศษนะครับ นิ่มนะคุณผู้ชมนะฮะสามารถดูดซับความร้อนได้ดี แล้วก็ ไม่ให้ความร้อนเนี่ยกระจายไปทั่วห้องเครื่องซับเสียงได้ดีด้วยนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นเทอร์โบ เป็น bi-turbo ที่ผมบอกเทอร์โบคู่เป็นเทอร์โบ 2 ลูกประกบกันนะฮะทำงานในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับ อัตราเร่งดีมากคุณผู้ชม ไม่ต้องรอ boost นะครับผู้ชม สามารถ kick down แล้วมาได้เลย เพราะว่ามันควบคุมโดย step motor นะครับ เบรกเป็น electronic brake booster คุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับที่ทำงานควบคู่กับเจ้า Adaptive Cruise Control และก็กล้อง Centering ที่อยู่ด้านบนหรือกล้องจับ lane keeping นั่นเองนะครับ มันสามารถกะระยะแล้วก็เบรกเองได้เองอัตโนมัติด้วยนะฮะ ด้านนี้จะเป็นแบตเตอรี่แบบ AGM นะครับของ f o m o c o คุณผู้ชม จ่ายไฟนิ่ง จ่ายไฟลึก แม้แต่เขาเรียกว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยในตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันเหลือน้อย แต่มันก็สามารถใช้ออกมาได้เต็มที่เหมือนกัน 100%นะครับไม่เกี่ยวว่าบางคันเขาเรียกว่าแบตมันเหลือน้อยแล้วไฟมันอาจจะ drop ลง แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ เป็นแบตที่ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็เราจัดมาอยู่ในตัว Everest เรียบร้อยแล้วนะครับทำงานคู่กับตัว Alternator หรือไดชาร์จตัวนี้ที่มีพละกำลังถึง 250 แอมป์นะครับ เป็นเขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในบรรดารถบ้านแล้วนะฮะในรถ segment นี้นะครับ ใหญ่สุดแล้วแล้วก็จ่ายไฟได้เยอะมากจริงๆด้วย ท่อแอร์จะอยู่ด้านนี้คุณผู้ชมจะไม่ยุ่งกับโซนฝั่งนี้ที่เป็นโซนของเทอร์โบที่มีความร้อนสูงๆนะฮะเราจะอยู่ฝั่งนี้ทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยเย็นเร็วมากนะครับ หม้อน้ำเราก็เขาเรียกว่าแยกกันทำงานแล้วกับตัวเครื่องยนต์นะสมัยก่อนจะมีสายพานมูเล่ที่อยู่กับเครื่องยนต์แล้วก็เขาเรียกว่าพ่วงกับพัดลมหม้อน้ำแต่ตัวเนี้ยระบายเขาเรียกว่าทำงานโดยระบบไฟฟ้าควบคุมโดยรีเลย์เรียบร้อยแล้วทำงานใครทำงานมันนะครับ กรณีที่ลูกค้าขับรถทางไกลนะครับ ลูกค้าสามารถดับเครื่องยนต์ได้เลย เวลาเราถึงบ้านหรือไปต่างจังหวัดกลับบ้านต่างจังหวัดดับเครื่องยนต์ได้เลยคุณผู้ชม แต่หม้อน้ำเนี่ยยังทำงานเหมือนเดิม เพราะว่าต้องรอให้อุณหภูมิของหม้อน้ำเนี่ยมันคงที่อุณหภูมิเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในระดับที่ฟอร์ดเขากำหนดมาให้ มันจะดับได้เอง มันจะมีเสียงดังนิดนึงแต่มันเป็นปกตินะคุณผู้ชมไม่ต้องไปตกใจ เครื่องยนต์ดับแล้วเอ๊ะทำไมมันยังมีเสียงอยู่ในห้องเครื่องนั่นคือเสียงพัดลมของระบายความร้อนของหม้อน้ำนั่นเองนะฮะ เครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ ว่าทำอะไรกันบ้าง ด้านข้างตัวนี้นะครับผู้ชมเราได้ทำการปรับเปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็ยางนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ Performing นะครับขอบ 20 รัดด้วยยาง Toyota Open Country 265 50 R 20 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบานะครับ มันดียังไง 1 ประหยัดน้ำมันละ 2 ลดภาระของโช้คอัพที่ใส่เข้าไป ล้อเบาเวลามัน rebound เนี่ยครับน้ำหนักมันจะไม่หนักแล้วก็โช้คก็ทำงานได้เบาขึ้นนั่นเองนะครับไฮไลท์สุดก็คือเจ้า Mambo ตัวนี้เป็น Mambo Panamera นะครับ ใส่จานขยาย 410 มิลคุณผู้ชมนะฮะเบรกกันแบบถนนย่นที่เขาบอกนะครับ ลูกค้าผมพี่วีระนะครับเขาบอกว่า น้องกรณ์พี่ขับรถเร็ว ทำไมต้องโหลดทำไมต้องใส่เบรกเพราะว่า performance ในการขับขี่เนี่ยเวลาเราขับรถเร็วเนี่ยแน่นอนครับเบรกเดิมดีไหมดีแต่ที่ดีกว่ามีไหมมันก็มีถูกไหมครับโดยมูลค่าของตัวมันเองเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ200,000 กว่าแต่ถามว่าคุ้มไหมกับชีวิตของ รถที่ว่าเราขับบางทีพาครอบครัวไปต่างจังหวัดหรือเราขับใช้งานเองเนี่ย performance ในการขับขี่นะครับมันจะดีขึ้นมากกว่าเบรกกันแบบถนนย่นลดระยะ เรียกระยะเบรกให้มันสั้นลงนั่นเองนะฮะตัวนี้เป็น6 pot ด้านหน้าด้านหลังเป็น4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับทำงานเขาเรียกว่า กรณีที่เราใช้ความเร็วต่ำนะครับลูกสูบที่เป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะทำงานก่อนนะครับแต่พอเวลาเราเบรกกระทันหันหรือใช้แรงเบรกมากขึ้นมันจะทำงานพร้อมกันแบบ6 pot เลยนะครับเอาอยู่คุณผู้ชมเอาอยู่นะฮะ แล้วก็มาถึงช่วงล่างนะครับตัวนี้ได้ทำการโหลดลงมา2นิ้วนะครับดูคุณผู้ชมประมาณฝ่ามือนะฮะที่โหลดลงมาเนี่ย2นิ้วนะครับต้องใส่อะไรบ้างต้องใส่โช้คอัพของ Profender คุณผู้ชมแบบ monotube นะครับที่เป็น sub tank ปรับ8ระดับด้วยนะครับปรับความหนืดได้8ระดับแล้วแต่ลูกค้าหรือ feeling ในการขับขี่ของลูกค้านั่นเองนะครับแต่ถ้าเราขับสบายๆก็ปรับแค่4ระดับพอนะครับแต่ถ้าบรรทุกเยอะคนเต็มรถอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยสัก6หรือ5นะครับก็อยู่แล้วนะครับพร้อมกับปีกนกปรับองศาเพื่อลดการกินหน้ายางเวลาเราโหลดนะครับ camber มันจะแบะออกงี้คุณผู้ชมแต่พอเราใส่ปีกนกเนี่ยเราจะตั้งศูนย์หรือตั้งมุมล้อเนี่ย ให้มันเกือบกับ90 องศามันจะดีที่สุดเพื่อลดการกินหน้ายางยางจะไม่ได้กินข้างใดข้างหนึ่งนั่นเองนะฮะ นี่คือเขาเรียกความปลอดภัยที่ว่าลูกค้าใส่ใจแล้วก็ มีกำลังทรัพย์ลูกค้าส่วนมากที่ขับเอเวอเรสต์และแต่งสุลต่านสุลต่านก็บอกแล้วครับค่อนข้างจะมีเงินเลยทีเดียวนะครับ งบแค่นี้ 500,000 600,000 เนี่ยลูกค้าจ่ายได้สบายๆอยู่แล้วนะฮะ กระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้าคุณผู้ชมตัวนี้นะครับพร้อมกับตัว กันชนหรือเวลามอเตอร์ไซค์ชนหรือเราเข้าป่าไปชนนะมันจะผลักไปอย่างนี้ได้เลยนะครับกันกระแทกนั่นเองนะครับมันไม่มีเกลียวแล้วก็ทำให้ตัวกระจกไม่มีความเสียหายนะครับด้านใต้มีกล้อง360องศาให้รอบคันนะครับตัวนี้กล้องมองข้างมีให้เรียบร้อยนะครับไฟส่องสว่างด้านข้างก็มีครับเวลายามค่ำคืนเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะมีไฟส่องสว่างนี้คุณผู้ชมนะฮะกล้องเห็นใช่ไหมครับนี่ เราจะได้ลงรถมาเพราะว่าไม่ต้องไปเหยียบกิ่งไม้หรืออะไรที่มันเป็นอันตรายต่อ คนขับขี่หรือคนที่นั่งรถมาด้วยกันนะครับบันไดข้างเดิมโรงงานนะครับ ตัว Wildtrak ตัวนี้จะเป็นสี ออกสีเงินนะครับสีบรอนเงินนะครับแล้วก็ ธรรมดาเนี่ยเอเวอเรสต์มันจะสูงคุณผู้ชมแต่เวลาเราขึ้นตอนนี้ เราไม่ต้องแบบนี่แล้วเราขึ้นได้สบายเหยียบขึ้นไปได้เลยเพราะว่าตัวรถมันเตี้ยลงแล้วนะฮะ ทำให้เวลาขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นราวหลังคาเป็นสีบรอนเงินครับ ตัว ไทเทเนียมตัวนี้มันจะประกบติดกับตัวหลังคานะครับแต่ตัว Wildtrak มันจะมีช่องที่ว่าสามารถสอดแล้วก็ใส่เหล็กได้ใส่ rack หลังคาได้นะฮะ หลายคนก็ถามผมว่า Wildtrak นี่มันท็อปแล้วใช่ไหม เอเวอเรสต์ไอตัวไทเทเนียมเนี่ยเอเวอเรสต์ไทเทเนียมมันท็อปหรือเปล่าที่จริงมันท็อปด้วยกันทั้ง2รุ่นคุณผู้ชมมันแตกต่างกันที่ฟังก์ชันบางอย่างแค่นั้นเอง เครื่องยนต์ตัวเดียวกันออปชันเหมือนเดียวกันออปชันตัวเดียวกันแต่ที่มันเป็นของไทเทเนียมเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมมันจะมีตัดโครเมียมคุณผู้ชมตัวกระจกจะเป็นโครเมียมตัวคิ้วกระจกตรงนี้จะเป็นโครเมียมแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับ moonroof เราก็มีให้เหมือนกันกับตัวเจ้าตัวไทเทเนียมนะครับขับ4เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ลูกค้าจะเข้าใจผิดว่า Wildtrak เป็นท็อปที่จริงมันท็อปกันทั้งคู่คุณผู้ชมต่างกันนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับด้านหลังก็เป็นล้อสเปคเดียวกันนะครับตัวนี้ ขอบ 20 เช่นเดียวกันยาง Toyo Tires Open Country เช่นเดียวกันดิสเบรกก็เป็น4 pot แบบนี้นะฮะ แล้วก็พร้อมเบรกมือไฟฟ้าเพราะว่าตัวเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้าจานขยายก็ 400 มิลคุณผู้ชมเป็น จานเขาเรียกว่า high carbon นะครับทนความร้อนได้สูงนะครับลูกค้า เขาเรียกว่าค่อนข้างที่รู้เรื่องรถด้วยพี่วิระเนี่ยแกรู้เรื่องรถด้วยแกอยากได้แบบนี้แกจะสเปคมาให้ผมแล้วก็ให้ผมตกแต่งให้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็น Profender เช่นเดียวกันปรับ8ระดับแล้วก็พร้อมกับระบบ Wattlink Wattlink ดียังไง Wattlink ดีในการยึดเกาะถนนได้ดีเพิ่มความนุ่มนวลนะครับ ช่วงล่างมีอยู่กัน 4-5 ประเภท 4 Link 5 Link Multi Link Wattlink Wattlink เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดในขณะนี้จะอยู่ในพวกรถ SUV แท้ๆแบบ Cayenne Audi ที่เป็น SUV Land Rover นะฮะแต่ตัวเนี้ยรถในราคาเลนส์ไม่เกิน2 ล้านบาทเนี่ย เรามี Wattlink ให้เอาง่ายๆว่าไม่เวียนหัวคนนั่งหลังไม่เมารถคนขับรู้สึกแบบไหนคนนั่งรู้สึกแบบนั้นคุณผู้ชมนะครับด้านหลังถ้าเป็นแหนบมันก็จะกระเด้งหน่อยแต่ตัวนี้ไม่ใช่แหนบมันเป็นแขนนะฮะแล้วก็โช้คอัพอยู่นอกเคสซีด้วยนะครับเหมือนกับเรากางขาคุณผู้ชมอยู่นอกเคสซีเวลาเราโยกตัวเนี่ย การเข้าโค้งหรือการยึดเกาะถนนเนี่ยมันจะมั่นคงมากขึ้น แต่ถ้าอยู่ในแคสซีก็เหมือนเรายืนขาแบบตรงๆแล้วก็เราก็โยกตัวมันจะไม่ค่อยมั่นคงนะครับนี่คือเปรียบเทียบง่ายๆนะคุณผู้ชม มาถึงด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังชายสเกิร์ตด้านหลังก็เป็น AKC เช่นเดียวกันนะฮะคุณผู้ชม แค่เติมชายตรงนี้มาให้นะครับเพิ่ม ความเตี้ยลงมาอีกนิดนึงนะครับ ไฟท้ายเป็น LED เต็มระบบพร้อมกับตัวครอบฝาไฟท้ายเรียบร้อยนะครับไฟท้ายนี่เหมือนกับมัดแต่งนะเป็นเส้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ฮะ LED ทั้งระบบนะครับคุณผู้ชมสวยงามมากนะครับชัดเจนด้วยในยามค่ำคืนนะฮะแม้แต่บางคันผมติดฟิล์ม smoke ดำให้ยังเด่นชัดเลยนะฮะ กล้อง360องศากล้องถอยตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นแล้วฝากระโปรงตัวนี้ครับเป็นเปิดเป็นไฟฟ้านะครับ เปิดได้4ฟังก์ชันคุณผู้ชมไม่ว่าจะเปิดจากด้านในเปิดจากตัวกุญแจนะกุญแจเดี๋ยวผมให้ดูมันจะมีตัวเปิดนะฮะแบบนี้ กด2ครั้งฝาท้ายก็เปิดนะครับแล้วก็ ตัวกดตรงนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งจะเป็น kick sensor นะฮะนี่เปิดแล้วกดได้เลยนะครับแล้วก็เป็น kick sensor เตะเข้าตรงกลางคุณผู้ชมแล้วก็เดินออกนะครับ นี่ครับ ระบบ kick sensor มีมาให้นะครับ นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีว่ามีอะไรอีกเพิ่มเติมมันมีตัวกันหนีบคุณผู้ชม นี่ครับเตะแล้วขึ้น นะครับเวลาเราถือของมาเยอะๆนะฮะ แล้วก็ระบบกันหนีบ เนี่ยฮะ ปั๊บ มันจะเด้งคืนทันทีมันจะไม่กดแล้วก็ทำมันไม่กดลงมาแรงด้วยนะคุณผู้ชม ด้านหลังนะครับอันนี้ของเต็มเลยนะครับของเดิมโช้คเดิมที่เราคืนให้ลูกค้าเบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้าคุณผู้ชมสามารถกดไฟฟ้าได้เลยแต่ถ้าเป็นตัวต่ำกว่านั้นเป็นตัวสปอร์ตหรือเป็นตัวเทนจะเป็น manual ดึงมือนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะง่ายดายครับระบบช่วยเหลือการขับขี่เยอะแยะมากมายท่อก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนนะฮะตัวนี้เป็นท่อคู่ของ HKS คุณผู้ชมนี่ฮะปลายคาร์บอนแบบนี้เลยเพิ่มแรงม้าขึ้นมา 4-5 ตัวนะครับถามว่ารู้สึกไหมไม่รู้สึกแต่ลูกค้าชอบผมจัดให้ได้นะฮะ 4-5 ตัวเนี่ยมันไม่รู้สึกแน่นอนนะครับในการขับขี่อัตราการเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ เพื่อความสวยงามด้วยมีดีกว่าไม่มีคุณผู้ชมนะครับเพิ่มมาอีกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับคุ้มราคาของเขาและเป็นแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารภายในครับคุณผู้ชม ด้านหน้านะครับเบาะคู่หน้าเป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางพร้อมกับตัวดันหลังให้ด้วยในกรณีที่ขับรถทางไกลๆปวดเมื่อยหลังเราจะมีดันหลังให้เรียบร้อยนะครับแอร์แบ็กมีให้ด้วย7ลูกนะครับพร้อมกับที่หัวเข่าตรงไหนเป็นกระจกตรงนั้นมีแอร์แบ็กนะครับตรงนั้นมีแอร์แบ็กนะฮะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% คุณผู้ชม นี่เบาแบบนี้เลยนะฮะเบามากครับคุณผู้ชม นะครับผู้หญิงก็ขับได้แล้วก็พวงมาลัยเหมือนกับสปอร์ตมันไม่ได้วงใหญ่ไม่ได้วงใหญ่นะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเนี่ยง่ายเลยเนี่ยฮะ ใช้นิ้วก้อยหมุนก็ได้ครับคุณผู้ชม ง่ายมากนะครับผู้หญิงก็ขับได้เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมาขับกระบะขับแบบพวก PPV เยอะนะครับ หน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลตัวนี้นะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอล 100% ตัวนี้มีขนาด 8 นิ้วนะครับหน้าจอคอนโซลกลางเป็น 12 นิ้วนะครับเป็น Sync 4A รองรับ Android Auto Apple CarPlay และระบบสั่งการที่ควบคุมระบบจะอยู่ในหน้าจอนี้หมดเลยคุณผู้ชม แอร์อิสระซ้ายขวาครับแบ่งกันเลยคนละ part กัน เกียร์เป็น e-shifter 10 speed นะครับตัวนี้สามารถบวกลบเป็น manual ได้ด้วยนะครับ 10 speed เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคุณผู้ชมนี่ ระบบ ถอยจอดอัตโนมัติมีมาให้นะครับ traction control แล้วก็ระบบขับ 4 ฉุกเฉินก็มีมาให้ เซต2 high นะขับ2ขับ4 high 4 low มีหมดเลยคุณผู้ชมนี่กดแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นี้นะครับได้หมดเลยแล้วก็นอกจากนั้นยังมีโหมดขับขี่ให้ด้วยกัน6โหมดนะครับคุณผู้ชมโหมดแรกเป็นโหมดปกตินะครับ โหมดที่2คือโหมดประหยัด โหมดที่3คือโหมดลากจูง โหมดที่4คือโหมดถนนลื่น โหมดที่ 5 คือโหมดโคลนร่องนะครับ จะทำงานควบคู่กับกล้องด้านหน้า ในกรณีที่เราลุยโคลนนะครับ ลุยร่องแบบมองไม่เห็นต่ำกว่าตัว ฝากระโปรง เราจะมีกล้องให้เรียบร้อยนะครับ โหมดที่ 6 เป็นโหมดทรายนะโหมดทรายคุณผู้ชมตัวนี้สามารถขับชายทะเลได้ และนี่ก็คือโหมดการขับขี่ 6 โหมดนะครับที่เจ้า Everst wildtrak นะครับ 4x4 มีมาให้เรียบร้อย เยอะมากคุณผู้ชมนะครับ พวกตัวรักษาระยะห่างที่มุมล้อเนี่ย Adaptive Cruise Control ตัวนี้ นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว 3 ขีด นะ2 ขีด 1 ขีดใกล้เกินไปแต่ผมแนะนำให้เป็น 4 ขีดนะครับ เวลาเราขับรถตามคันข้างหน้านะครับระบบแปรผันของรถตามรถคันข้างหน้ามันจะใช้งานได้ดี แล้วก็ในกรณีที่เราเดินทางไกลคุณผู้ชม มีหมอกลงหนาจัด Adaptive Cruise Control ใช้งานได้ดีมาก แล้วก็เขาเรียกว่ามันค่อนข้างเป๊ะ เรามองไม่เห็นรถคันข้างหน้านะ แต่นุ้ยเปิดตัวนี้ไปนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับ ภายในก็อยู่ประมาณนี้นะครับ moonroof มีให้เรียบร้อย นะแอร์ด้านหลังก็เป็นเหมือนแอร์รถทัวร์นะครับ ด้านหลังก็เป็นตัวปรับพัดลมมีไว้ให้ทางเบาะด้านหลังนะครับ ตะเข็บมีไว้ให้นี่ครับเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak ที่เป็นสีส้ม แล้วก็มี ambient light ตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นกลางวันอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับรถราคาไม่เกิน 2 ล้านโอ้โหออปชั่นเยอะขนาดนี้ แต่งเยอะขนาดนี้นะครับ สนใจติดต่อมาที่ 0655652629 เจมกร007 นะครับคุณผู้ชม แล้วก็เรามีบริการไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะฮะ ไม่ต้องว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับ เราไปให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านไม่ว่าจะลูกค้าอยากใส่สไลด์หรือให้ผมขับไปส่งเองอยากเจอผมผมก็จะไปส่งให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมกรเจมกร07 ต้องลาไปก่อนฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ อยากปรึกษาแนวทางการตกแต่งปรึกษาไฟแนนซ์โทรมาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ